สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สถานีคนอีสาน พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ ที่ ท่าเทียบเรือจังหวัดปัตตานีครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ ลากเรือออกไปครับมื้อนี้ไปไปหับเรือครับพี่น้องครับไปหับเรือเขามา จากหาปูหาปลานะครับเนาะอยู่ทะเลอ่าวไทยครับ อยู่กับแอดมินเบาบนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ตอน แรงพอดีนะครับแดดลมร่มตก อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง
กับยกเรือทางนี้ยกเรือแน่นอน
ครับ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ จะพาพี่น้องเข้าไป หับเรือครับ หับเรือเขามาจาก ทะเลอ่าวไทยนะครับเนาะ โอ้พี่น้องมีนกบินตามพร้อมครับ ซื้อนกอหย่างน้อนี่น้อคือ คือเท่แท้ โอ้โอ้พี่น้อง แอดมินขออภัยนะครับ นี่คลื่นแห้งครับพี่น้อง อากาศดีครับนี่ โยกโยกเลย คลื่นแห้งครับคลื่นแห้งกว่า กว่า ชุดก่อนๆที่ผ่านมาครับ นี่ครับเอ่อเรือลากลำนี้เพิ่นก็ออกมาคือกันนะครับ มาพร้อม แซงแล้วครับเพิ่นไปเอาเรือที่อยู่ นี่ครับบ่นำกันนี่ครับทะเลที่มาจากทะเลอ่าวไทยหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับลำที่กำลังมาฮอดครับ เห็นอยู่นั่นเป็นกิโลนะครับพี่น้อง เอ่อระยะทางเป็นกิโลนะครับ
แข่งกันเปล่า น่าทำไมเราไป
รอเบิ่งปลาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นได้ปลาหลายบ่ถ้า ถ้ามีโอกาสเข้าไปใกล้เนาะ
เขามีแค่คนเดียว
ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่สองคนเอง
อากาศดีครับ ตอนแลงๆนะครับแดดลมลมตกแล้ว ฟ้าฝนก็เป็นใจครับมื้อนี้ให้พี่น้องเฮา
เรือลำนั้นมัน
โอ้คลื่นแรงครับพี่น้องสังเกตจากเรือโยง คันนั้นครับเรือโยงเรือลากคันนั้น ขออนุญาตพี่น้อง คลื่น ลำเฮานะครับเนาะ เป็นสื่อสารกันแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอ้ ใส่เรือโยงสองลำครับเรือโยงเรือลากสองลำลำเฮาแล้วก็ลำพุ่นเนาะครับพี่น้อง หนักสงสัยสิหนักปลาครับ โอ้เป็นตาหนักปลาครับพี่น้องต้องใส่เรือลากสองลำเลย
ต้องลากสองลำเลยเหรอ
มันหนักบ่พี่ตอง
นักแล้วได้ปลาหลายแล้วครับ
น่าสิหนักปลาเนาะโอ้ได้ปลาหลายครับพี่น้อง
ปลาหลาย ออกไปโดนเนี่ย
ออกไปโดนมาครับสิบกว่ามื้อเนาะครับเนาะ โอ้ จัดของระเบียบเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้
ที่ ที่ละวัด
เพิ่นจะโยนเชือกให้นะครับเนาะเชือกลาก ครับพี่น้อง ใส่ตรงหัวเรือพอดีนะครับเนาะ โอ้ เบิ่งทรงเป็นตาหนักปลาครับครับพี่น้อง น่าจะหนักปลาครับครับ ต้องใช้เวลาครับ ใส่เรือโยงเรือลากสองลำเลยครับในการเข้าท่าเทียบเรือประมงปัตตานีเทื่อนี้ครับ โอ้เพิ่นยังบ่ทันเปิดไฟกันเปิดไฟนี่แฮ่งงามคักครับพี่น้อง ตอนนี้ยัง ยังบ่มืดแฮงนะครับเนาะ ยังบ่เปิดไฟกันเปิดไฟนี่โอ้สุดยอดแล้วครับ ประดับประดาด้วยไฟกันครับเพื่อ บ่งบอกสัญลักษณ์นะครับพี่น้องเนาะ ลำใหญ่ครับคันนี้ เรือลำนี้ลำใหญ่ครับครับ ต้องใส่เรือลากสองลำเลย
ไม่ไม่ไม่ เบใจเอารอกอะไรมา งอแล้ว เข้าใจพิษกันนะ
คนขับเรือยงเรือลากนี่ก็เก่งคือกันครับพี่น้องสามารถบังคับพาเรือไป ตามทางของเพิ่นได้นะครับทางเรือ
มันกันละ
ไปถูกทางครับพี่น้อง ขาออกกับขากลับนี่บ่คือกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิมีเรือ ลำอื่นๆออกมาคือกันมันก็ต้องกลับเข้าไปอีกทางหนึ่งครับ โอ้แอดมินก็ โอ้ย่านแม่นมันเมาคลื่นอยู่พี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้อง ทะเล อ่าวไทยครับ อยู่ จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดปัตตานีครับ ตะเวน ตกไก่ตกดินแล้วครับพี่น้องตะเวนไก่สิตกดินแล้ว อาจสิบ่ชัดปานใดก็ขออภัยพี่น้องนะครับแต่ว่า สวยงามอีหลีครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆตะเวนตกดิน ลมก็เย็น นกก็ สดใสสดชื่นหากิน ปลาน้อยครับปลาเล็กปลาน้อยตาม ตามห้อยเรือครับคือจัง นกบ้านเฮานะครับตามห้อยขี่ไถรถ อีแต๊กๆครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้ครับพี่น้องสถานีคนอีสานครับ สถานีคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ เรือย่งเรือลากเฮาก็ได้พาเรือที่ออกไปหาปลาอยู่ทะเลอ่าวไทยมาฮอด ท่าเทียบเรือประมงจังหวัดปัตตานีเฮาแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลัง จัดระเบียบเรืออยู่ครับเพื่อให้เรือเข้าได้นะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายใกล้ปานใดนะครับพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้อง ที่เขามารับชมติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของเฮานะครับสถานีคนอีสานช่องนี้แหละครับผม นะครับกำลัง เปิดทางให้เรือเพิ่นมีช่องเข้าไปนะครับ ถ้าว่าแอด ได้เว้าอิหยังไปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเด้อ ฝากรับชม เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮานะครับนี่ครับเรือกำลังจะเข้าแล้วครับผม กำลังจะเข้าท่าเทียบเรือ ลูกเมียก็มายืนท่ารับอยู่พุ่นครับ ทางขึ้นพุ่นครับลูกเมียก็ ยืนท่ารับครอบครัวนะครับเนาะสู่ โอมอกโอมกอดครอบครัวอีกเทื่อนึงครับมากำลังใจเพื่อไปสู่งานต่ออีกเทื่อนึงครับ นักเรือลำนี้นักแห้ง โดนครับพี่น้องปกติครึ่งชั่วโมงเขามาฮอดนี่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ ใช้เวลาหลายเติบ อี พี นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับผม